สวัสดีครับ Intrend Design นะครับ วันนี้ขอนำเสนองานป้ายนีออนเฟกนะครับ ตัวนี้ช่วงนี้ก็เป็นที่ฮิตกันเหลือเกินเลยป้ายแบบนี้นะครับ เป็นไส้นีออนนะครับ เป็นนีออนเฟกตัวนี้จริงๆแล้วติดเนี่ยก็คือต้องติดภายในติดภายนอกไม่ได้นะครับ แต่เราก็มีวิธีทำให้มันติดภายนอกได้บังคับให้มันติดด้านนอกตากแดดตากฝนนะครับ ขั้นตอนของเราเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ทีมงานของเราก็นั่งบัดกรีสายไฟนะครับ เราก็ตัดเป็นเส้นๆนะครับ อันนี้คือเป็นแบบหน้าร้านของเรา ที่เราจะทดลองทำป้ายติดหน้าร้านเรานะครับ เส้นแต่ละเส้นเนี่ยคือเราตัดเนี่ย ตัดเสร็จปุ๊บก็ต้องมาบัดกรีสายไฟนะครับ แล้วก็ติดลงบนพื้นผิวนะครับ ตามรูปนี้นะครับ เนี่ยรูปนี้เลย นะสายไฟเราก็จะออกด้านล่างไป ส่วนด้านบนเราก็จะเอาซิลิโคนอ่ะ อุดด้านบนไปนะครับ ให้น้ำมันไม่เข้านะครับ อ่า ตัวนี้คือขั้นตอนในการเตรียมงานนะครับ ก็จะมีป้ายด้านนี้เจ้าเก่าวงเวียนยี่สิบสองนะจ๊ะนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นขั้นตอนในการ test ไฟนะครับ ติดเสร็จแล้วก็ จะเปิด test นะครับ บางจุดว่าติดหรือไม่ติดสวยหรือไม่สวยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสีชมพู อันนี้ก็เป็นสีสีเหลือง สีเหลืองอมเขียวหน่อยๆนะครับ อันนี้ขั้นตอนในการ test เราเนี่ยคือไฟตัวนี้น่าจะมีปัญหาเราก็ test ก่อนนะครับอ่ะเป็นยังไงช่าง มันเป็นยังไงมันมีปัญหายังไง
มันมีปัญหาครับ มันมีปัญหาตอนที่ช่วงเราดัดครับช่วงช่วงเราดัดเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ test เนี่ย มันจะมีปัญหาหน้างานแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะเอาไปติดตั้งนะครับ เราก็ต้อง test ดูก่อนนะครับ เพราะตรงเนี้ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงอ พองอปุ๊บเนี่ยมันเป็นสายแพร มันดัดงอได้ มันก็อาจทำให้ช่วงต่อเนี่ยมันหักไปนะครับ มันเลยทำให้ไม่ติด ต้องรีบแก้ไข
อ้าวให้เห็นหน้าช่างด้วย โอ้หน้าช่างหล่อเหลาขนาดนี้ ไหนโชว์หน้าหน่อยดิ อ่า เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> โอเคอ่ามาคุยกันตรงนี้อีกทีเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันตรงนี้ อ่าตอนนี้บัตรกียังไง ไหนถามมาหน่อยสิบัตรกียังไงช่าง
ครับผม
ช่างปุ๊
ตอนนี้กำลังบักกีสายไฟครับ
อ่าบัตรกี
เพื่อจะเก็บสายแล้วก็มาบักกีต่อตัวไฟของงานเรานะครับ เราจะร้อยสายเก็บไว้นะครับไม่โชว์สายครับ
อ่า
จะโชว์โชว์แต่งานนะครับ
โอเค งั้นก็เดี๋ยวยังไงตอนขั้นตอนกำลังจะติดตั้ง ผมจะถ่ายคลิปวิดีโอต่อเนื่องกันไปนะครับ รอสักครู่นะครับ